ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ของจิตไปก่อน เมื่อบริกรรมพุทโธจนจิตเป็นสมาธิ แล้วให้วางพุทโธ แล้วกำหนดผู้รู้คือจิต เมื่อพักอยู่ในความสงบพอควรแล้ว ให้ถอนจิตขึ้นมากำหนดพิจารณากายเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งก่อน พิจารณาอยู่จุดเดียวจนเกิดความชำนิชำนาญ แล้วจึงขยายต่อไปสู่ส่วนอื่นจนทั่วทุกส่วนของร่างกาย เบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงมา พิจารณาให้รู้ ให้เข้าใจ หมดสงสัย ทั้งกายตนกายผู้อื่น ทั้งหญิง ทั้งชาย พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงในไตรลักษณ์ อย่าให้จิตส่งออกภายนอกกาย เอากายนี้เป็นเป้าหมายในการพิจารณา เอากายนี้เป็นมรรค เอากายนี้เป็นผล ถ้าผู้ปฏิบัติส่งจิตออกรู้ภายนอกจากกายนี้ เป็นการปฏิบัติที่ผิดทาง การเจริญภาวนาโดยยึดเอาอายตนะภายในหกอย่างมาเป็นอารมณ์เพื่อทำให้ใจสงบ การพิจารณาต้องน้อมนำเข้ามาสู่ภายใน พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็จะวางเอง หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ได้กล่าวไว้ว่า เหตุก็ของเก่านี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าของเก่า ของเก่านี้ได้แก่ ขา แขน ตา หู จมูก ลิ้น กาย เมื่อเวลาปฏิบัติภาวนาก็ให้พิจารณาอันนี้แหละ ให้รู้แจ้งภายใน นักปฏิบัติต้องพิจารณาตรงที่ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ ให้พิจารณากาย พิจารณาใจ ให้เห็น ให้เกิดความเบื่อหน่าย ผู้ปฏิบัติต้องน้อมเข้าหาสมมุติ ให้เกิดเป็นวิมุตติ พิจารณาให้รู้แจ้งสมมุติ ให้เกิดเป็นวิมุตติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้อันนี้ให้เห็นถึงของเก่าซึ่งไม่จีรังยั่งยืน จะต้องผุ ต้องเน่า เปื่อยไปในที่สุด ธรรมะจากหลวงปู่แหวน สุจิณโณ